สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ วันนี้มีต้นตาลโตนดนะครับ ที่ผมเพาะเอาไว้ อายุประมาณปีหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้ จะลองมากรีด นะครับ เคยกรีดแต่มะพร้าวนะครับ ตาลโตนดยังไม่เคยกรีดเลยเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้มาลองกรีดดู เพื่อ ลองกรีดเพื่อให้ใบใหม่เขาโผล่ขึ้นมาเร็วๆนะครับ เดี๋ยวมาลองกันดูครับ ก่อนกรีดก็มา ฆ่าเชื้อกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฆ่าเชื้อโรคนะครับ เพราะว่าใบมีดเราบางที ใช้มานานแล้วมันเป็นสนิมนะครับ มีสนิมก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเราต้องฆ่าเชื้อโรค ฆ่าเชื้อโรคแล้วสนิมก็ เช็ดมันก็ออกไปด้วย มันจะติดอยู่บ้างก็เรื่องธรรมดานะครับ เพื่อความสะอาด เดี๋ยวเอาขวด จะมี เดี๋ยวจะลองกรีดสองต้นนะครับ ต้นนี้ด้วย เดี๋ยวเอาขอบขวดออกสักหน่อย เพราะว่าขวดขอบมันสูง ผ่ากลางก่อนเลยนะครับ ผ่ากลางก่อนเลย ฉีกออกเลย พอพอเริ่มพอเริ่มจะถึงโคนใหญ่แล้วมันจะมันจะฉีกยากนะครับ แล้วก็ ทำเป็นหลายแฉกหน่อยก็ได้ หักเลย ด้านในมันจะมียอด ยอดเล็กๆอยู่นะครับ เนี่ยยอดเล็กนะครับ กรีดเยื่อออกหน่อย ผมก็ไม่เคยไม่เคยทำนะครับ แบบนี้ ลองทำเป็นครั้งแรก ลองกรีดช่วยให้ยอดใหม่เขา ขึ้นมาเร็วๆ ให้โดนแสงเร็วๆแบบมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยก็ได้ อันนี้ อายุก็ประมาณ น่าจะ ปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งแล้วเกือบเกือบปี เพราะว่าผมเริ่มเพาะตั้งแต่ เดือนกรกฎาคม เสียงแก๊บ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 เลยนะครับ กรีดเสร็จแล้วก็ปล่อย ปล่อยให้เขาประคอง ยอดใหม่ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับถ้าเราเอาออกเลยนี่ล้มแน่นอนเลยเนี่ย โยกไปโยกมาเนี่ย นี่นะครับยอดกลาง นี่ ปล่อยให้แดงๆเกาะ เดี๋ยวลองกรีดต้นนี้ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวลองกรีดต้นนี้ต่อเลย ท่านที่เคยติดตามดูคลิปผมก็น่าจะเคยเห็นนะครับ ตาลโตนดต้นนี้อันนี้ สะดือหลุดแล้วนะครับ เนี่ย ผมเคยลงตอน ตอนที่เอาลงกระถางใหม่ๆคนที่เคยดูคลิปน่าจะจำ สะดือได้นะครับสะดือเนี่ยตอนนี้ก็เปื่อยหมดแล้ว มีมดมีมดคันวิ่งเต็มเลยนะครับ อันนี้ออกยอดใหม่ยอดใหม่กันแล้วเนี่ย เดี๋ยวช่วยกรีดช่วยหน่อย ต้นนี้ตอนแรกๆทำท่าเหมือนจะตายนะครับ ทำท่าเหมือนจะไม่รอดแต่ว่ามันเห็นมันมียอดใหม่โผล่ขึ้นมาน่าจะรอด แล้วมันเคยมีคลิปเก่าที่ผมเคยลงไปแล้วนะครับที่ผมเคย พาฉีกไอเนี้ยนะครับพาฉีกใบออกอะ เพื่อ เพื่อที่ผมบอกว่าจะให้ใบใหม่มันออกมาแล้วให้มันฉีก แกล้งใบมันอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นคือ คือผมทำผิดวิธีนะครับเนี่ยที่พาฉีกมันจะมีบางคลิปที่ท่านที่เคยติดตามผมน่าจะจำได้นะครับ อันนี้คือผิดวิธีนะครับ ฉีกพอฉีกเสร็จใบใหม่ออกมามันก็ติดกันเหมือนเดิมนะครับมันไม่ มันไม่แยกกัน ก็ก็เลยเอามาลงให้ ให้เพื่อนๆและท่านผู้ชม ดูไว้เลยว่าเออผมลบคลิปนั้นคือผมแนะนำผิด นะครับ คืออันนี้อันนี้ผมก็ที่มากรีดนี้ก็ลองนะครับลองลองดู ผมไปเห็นคลิป เอ่อคลิปของช่องไหนผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับเขา เขากรีดแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ยอดใหม่มันจะ มันจะออกเร็วมันก็น่าจะน่าจะใช่เมื่อก่อนผมไม่กล้ากรีดเพราะว่ากลัวมันตายนะครับ อันนี้ก็เลยลองดูในคลิปนี้นะครับ แล้วความคืบหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้เพื่อนและท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะครับ ก็ เป็นนั้นว่ากรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับทีนี้เราก็มารอเวลานะครับ รอเวลาว่าใบใหม่มันขึ้นมาแล้วมันจะ มีปฏิกิริยายังไงแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง KaLaLand นะครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ